สวัสดีค่ะกายนะคะ มาเรียนภาษาก่อนลงคอร์สเป็น 7 เดือน แต่ว่าภาษาได้ 3 เดือนก็เปลี่ยนไปเรียนเป็น diploma ของอีก college หนึ่งค่ะ เสร็จปุ๊บเป็น diploma จบ 1 ปี ก็มาต่อที่ Van West ค่ะ เป็น diploma อีกตัวหนึ่งที่เป็น co-op ด้วย ปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เรื่องภาษาด้วยเรื่อง budget ด้วยค่ะ ก็มาเจอ Van West ซึ่งแบบตอบโจทย์ทุกอย่างก็เลยเลือก Van West ค่ะรู้สึกประทับใจ Van West เขา treat ดีมาก แล้วก็ เพื่อนโอเคมาก environment ดีมากค่ะถ้า compare กับcollege เก่าอะค่ะ ก็คือที่นี่ดีกว่ามากค่ะ อย่างเช่นadvisor อะค่ะ คือเขาจะ อีเมลมาทักเราตั้งแต่ยังไม่เปิดเทอมเลย แล้วก็ถาม ชีวิตความเป็นอยู่เราทุกอย่าง ดูแลเราทุกด้าน แม้กระทั่งเรื่องทำเรื่อง tax refund จากปีที่แล้วค่ะ ที่เรายังไม่ได้เริ่มเรียนที่ Van West ที่นี่ก็คือเอามาปรึกษากับ advisor ที่นี่เขาก็ให้คำตอบดีค่ะ เขาช่วยเราจนสุดทางเลย คือที่เรียนที่เก่าค่ะ คือค่อนข้าง chill เหมือน ทุกคนไปเรียนเพื่อเอา status อยู่ที่นี่เฉยๆ แล้วก็แบบเน้นทำงานมากกว่าหาประสบการณ์อะไรกันนี้ แต่ว่าพอมาเรียน Van West อะค่ะ คือเราต้อง active มาก คือเด็กเด็กที่เรียนที่นี่คือส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นไต้หวันอะไรเงี้ยค่ะ คือก็คือความเอเชียเนาะ มันก็จะแบบ nerd nerd เขาก็จะแบบมาเพื่อเรียนตั้งใจเรียนใช่ เราก็จะแบบซึมซับเขาไปด้วย ก็ต้องแบบ active ตามเขาค่ะ การเรียนOperation Supply Chain Management ค่ะ ทั้งหมดรวม co-op ทั้งหมดประมาณ 2 ปีครึ่งค่ะ สิ่งที่คาดหวังก็คือส่วนตัวคือชอบ งานด้านโลจิสติกอยู่แล้วเพราะว่ามีประสบการณ์ด้านชิปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่ไทย ก็เลยสนใจงานด้านนี้ เลยมาเรียนต่ออันนี้ ซึ่งทุกอย่างคือดูจากชื่อโปรแกรมวิชาอะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างคือแบบโอเคน่าสนใจ ไม่ได้ดูยากเกินไปแต่ก็แบบ แล้วพอมาเรียนจริงก็รู้สึกว่า ครูทุกคนนะคะเป็นprofessional ในด้านนั้นจริง ๆ ใช่ค่ะ รู้สึกได้เขามีประสบการณ์มาแชร์ให้เราอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ถ้าเรียนจบคอร์สนี้ก็ หวังว่าจะมีบริษัท offer งานให้ที่นี่ หรือถ้าไม่ได้จริง ๆ ก็อาจจะกลับไทยไปทำอะไรของตัวเองอะค่ะ ในสายงานที่เรียนอันนี้ด้านโลจิสติกเนี่ยค่ะ